นอกจากการไว้อาลัยแล้วเรื่องของการเยียวยาก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้กำชับให้สำนักงานประกันสังคมไปเร่งตรวจสอบแล้วก็เยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ภายในวันนี้เลยครับ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานสั่งให้สำนักงานประกันสังคมจังหวัดหนองบัวลำพูตรวจสอบข้อมูลเพื่อเยียวยาช่วยเหลือและมอบสิทธิประโยชน์แก่ผู้ประกันตนที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้เบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตที่เป็นผู้ประกันตนเจ็ดรายนะครับถือว่าเสียชีวิตจากการทำงานทายาทมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์จากกองทุนเงินทดแทนโดยจะจ่ายสิทธิประโยชน์ในวันนี้เลยนะครับรวมเป็นเงินทั้งสิ้น สองล้านสี่แสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทครับ
ด้านสำนักงานคปภ.จังหวัดอุดรธานีตั้งศูนย์เพื่ออำนวยความสะดวกด้านประกันภัยและได้ตรวจสอบพบว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.อุทัยสวรรค์ได้ทำกรมธรรม์ประกันภัยอุบัติเหตุกลุ่มไว้สำหรับสถานศึกษากับบริษัทชับสามัคคีประกันภัยจำกัดมหาชนสิ้นสุดวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีความคุ้มครองผลประโยชน์การเสียชีวิตสูญเสียอวัยวะสายตาการรับฟังการพูดออกเสียงหรือทุพพลภาพถาวรเงินเอาประกันนักเรียนบุคลากรรายละ ห้าหมื่น บาทซึ่งสำนักงานคปภ.จะดูแลให้มีการจ่ายค่าสินไหมโดยเร็วรวมถึงผู้บาดเจ็บที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลณขณะนี้ด้วย
ขณะที่สำนักนายกรัฐมนตรีมีมติให้ความช่วยเหลือกรณีเหตุกราดยิงเบื้องต้นจะให้เฉพาะผู้เสียหายนะครับคือมีดราม่าว่าจะมีการจ่ายเงินเยียวยาให้กับครอบครัวของผู้ก่อเหตุด้วยคือตอนนี้เนี่ยทางสำนักนายกบอกว่ายังนะครับยังไม่รวมเดี๋ยวต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงกันก่อน
ค่ะ
โดยการเยียวยาเนี่ยจะแบ่งตามหน้าจอครับกรณีเสียชีวิตจะมีค่าจัดการศพและเงินทุนเลี้ยงชีพรายละ สองแสน บาทบาดเจ็บสาหัสรายละ หนึ่งแสน บาทบาดเจ็บแต่ไม่สาหัสรายละ ห้าหมื่น บาททุพพลภาพรายละ สองแสน บาททางนี้ที่เห็นอยู่นี้เป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ